ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้มีการกำชับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะในการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพร้อมติดตามผู้ประสบภัยอย่างใกล้ชิดล่าสุดเนี่ยมีพื้นที่ประสบภัยแล้วเนี่ยเจ็ดอำเภอสามสิบเอ็ดตำบลหนึ่งร้อยหกสิบหมู่บ้านค่ะ พื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะยังคงมีฝนตกหนักกับเบาเนี่ยสลับกันไปตลอดทั้งวันด้านนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายอำเภอสุไหงโกลกหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกโดยระดับน้ำในลุ่มน้ำสุไหงโกลกแล้วก็ลุ่มน้ำบางนาราน้ำหล่อนตะลิงส่วนลุ่มน้ำสายบุรียังคงต่ำว่าตะลิงแล้วก็มีแนวโน้มลดลงแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะส่วนตำบลมูโนะค่ะมีพื้นที่น้ำท่วมขังในสองหมู่บ้านหนึ่งร้อยสิบครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่สองแล้วก็หมู่ที่สามขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกได้รับผลกระทบเจ็ดชุมชนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนประกอบด้วยชุมชนหัวสะพานชุมชนทากอไผ่ชุมชนทาโรงเลื่อยชุมชนทาประปาชุมชนโปหงยามูชุมชนบือเร่งแล้วก็ชุมชนบือเร่งในชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนรวมสี่ร้อยสามสิบห้าครัวเรือน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คนล่าสุดค่ะทางอำเภอสุไหงโกลกนะคะก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนแล้วด้วยค่ะ
สำหรับข้อมูลสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดนราธิวาสนะคะขณะนี้ก็มีพื้นที่ประสบภัยแล้วเจ็ดอำเภอสามสิบเอ็ดตำบลหนึ่งร้อยหกสิบหมู่บ้าน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสามครัวเรือน สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนค่ะคอสะพานคาดหนึ่งแห่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้สั่งการให้จิตอาสาพระราชทานกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะคะให้ช่วยกันซ่อมเพื่อให้สามารถสัญจรได้เป็นการชั่วคราวก่อนบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ
ซึ่งดังว่าในฐานผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้บอกในช่วงของแหล่งข่าวชาวใต้นะคะในเรื่องของคอสะพานคาดว่าได้มีการซ่อมแซมโดยการที่จะนำสะพานใหม่เนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้ใช้การชั่วคราวไปก่อนส่วนการใช้งานในระยะยาวหลังจากนี้ก็จะได้มีการหารือในการที่จะเร่งซ่อมแซมเพื่อจะคืนเส้นทางให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ในระยะยาวแล้วก็ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ